ครับวันนี้มาที่ ที่เอ่อช่องแสมสารนะครับ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ทะเลบริเวณช่องแสมสาร เป็น แหลมที่ยื่นออกไปนะครับ นี้ผมอยู่บริเวณเอ่อวิหารหลวงพ่อดำนะครับ ข้างในทะเลเป็นอะไรนะกำลังเขากำลัง เป็น ว่ายน้ำดูปะการังนะครับ มีเชือกมีเอาคนไปปล่อยบริเวณ เรียกว่าแพกลางทะเลนะครับแล้วให้ ลอยเกาะตามเชือกมา ดูปะการังนะครับ ทะเลไทย อ่าว นี่น่าจะเป็นอ่าวไทย ขบวนนะครับ สวยงามมากครับทะเล น้ำเย็น ใสสะอาด แต่ใต้ยังไม่เคยไปครับเดี๋ยวเดี๋ยว นานจะมีครั้งโอกาสน่าจะได้ไปลงไปเที่ยวทะเลใต้บ้างอันนี้เที่ยวทะเลภาคตะวันออกก็โอเค สวยงามดีครับ สวัสดีครับ